โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมโดโด้พ่อล็อกล้อนะเย้ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันที่อินชอนยอกนะเป็นหยอกรถไฟนะครับผมซึ่งผมจะมาทำ challenge นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาทำ challenge เที่ยวฮงแดยังไงในงบ 50,000 วอนนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวผมจะมาเติมบัตรรถเมล์ก่อนเริ่มตั้งแต่ 5,000 แรกเลยอันนี้ก็นับนะครับมาเนี่ยวิธีเติมนี้ผมจะสอนไปด้วยนะที่เติมให้วางบัตรตรงนี้ฮะแล้วก็จะมีหน้าจอขึ้นนะครับมันก็จะบอกจำนวนเงินว่าคุณจะเติมเท่าไหร่เนี่ยอย่างเช่นผมจะเติม 5,000 นะผมกดที่ 5,000 เนี่ยครับสอดตังค์ รอสักพักหนึ่งมันก็จะบอกยอดเงินที่เข้าในหน้าจอเนี่ยฮะตอนนี้ผมมี 5,900 วอน 500 วอน900 วอนนะครับก็บัตรออกได้โอเคตอนนี้ก็เดี๋ยวรอรถไฟตะกี้วิ่งไปว่าจะขึ้นรถไฟแต่ขึ้นไม่ทันนะครับขึ้นไปรอรถไฟข้างบนนะครับโอเครอติดตามนะครับว่าผมจะเหลือตังค์เนี่ยท้ายคลิปเนี่ยจะเหลือประมาณเท่าไหร่นะครับผมโอเค โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ถึงป้ายฮงแดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้กำลังจะลงบันไดแต่ต้องลงไปประตู9ช่วงนู้นนะฮะเดินยาวเลยตะกี้นั่งรถไฟนานง่วงนั่งนานนะประมาณจากป้ายที่ผมเปิดคลิปนะครับประมาณ40นาทีนะประมาณ40นาทีตอนนี้คนค่อนข้างเยอะนะครับเราก็ต้อง safe หน่อยนะโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้อะไรบ้างกลับบ้านนะแล้วก็ในงบ 50,000 เนี่ยใครที่จะมาเที่ยวฮงแดหรือว่ามาเดินเล่นฮงแดชิวๆเนี่ยเอาจริงๆนะผมว่ามันไม่หมดหรอกไม่ถึงกับหมดแน่นอน 50,000 เนี่ยแบบมีรายได้ติดไม้ติดมือกลับแน่นอนต้องรอดูอ่ะ <laughs> โอเคฮะโอ้ยถ่ายคลิปนั่นมาถ่ายนี่กัน ทุกคนอันนี้เป็นหมวกนะเรามาหาหมวก ผมมาลองซื้อ คือบ่
สีมันได้อยู่แต่มันไม่เข้ากับชุดเฉยๆแต่หมวกมันสวยอยู่
เข้าแต่หมวกไหมให้ดูแต่หมวกเหมือนคนเป็นมะเร็งไหม
<laughs>
<laughs> มีสีอื่นแนะนำไหมนี่เดี๋ยวลอง
ไม่คือหรอกตัวเนี้ยตัวนี้บอกคือตัวเก่าคือกว่าอีก
ฮะ เนี่ย
แล้วสีนี้ด้วยนี่
ไอเนี่ยมันเหมือนคนเป็นโรคมะเร็งไหม
<laughs> อันนี้ถ้าผู้หญิงคือนะคือให้เด็กไหมล่ะ
มีแล้วไม่มีไม่มีแล้วไม่ใช่ไม่มีแล้วไม่มี ไม่คือไงปะ
ไป
ผ้าพันคอไหม โอเคครับที่แรกคิดว่าจะเสียตังค์นะแต่ยังไม่ได้เสียนะ <laughs> ช่วงนี้มันอากาศเย็นแล้วฮะเราก็ต้องหาหมวกใส่อะไรประมาณนี้ ย้ายฝั่งพอถึงจุดนี้จะเหมือนสนามบินที่สุวรรณภูมิของเรานะ <laughs> หรือไม่ก็อินชอนนะครับเหมือนได้ feel ตอนกลับบ้านนะ นี่ฮะตรงนี้บันไดเลื่อน feel ประมาณนี้ฮะเดินกลับบ้าน <laughs> โอเคฮะเดินกันต่อนะครับโอเคครับมาติ๊กบัตรออกกัน คนอย่างเยอะนี่ไงหมวกเอาไหมลองยิงไหมเดี๋ยวไปลองข้างนอกดีคนเยอะมากครับทุกคนนะอันนี้ขนาดแบบเรื่องโลกมันก็กลับมาอีกครั้งนะแต่มันก็ยังเยอะอยู่ เดินไปฮะประตู9นะเย้ประตู9นะฮะประตู9ประตู9อากาศเย็นเริ่มมาแล้วเดี๋ยวออกไปข้างนอกนี้คือรู้สึกว่าแต่ว่าตอนนี้ก็รู้สึกเหมือนจะเย็นๆแล้วนะครับ อ๋อ ออกประตู9มาแล้วนะครับนี่เลยบรรยากาศประตู ตอนนี้ ไอเดินข้างล่างเนี่ยนี่เดี๋ยวพาเดินข้างล่างนะโซนนี้จะเป็นร้านอาหารที่ผมมาทีไรผมจะกินมันตลอดนะ <laughs> ทางนี้ก็เช่นกัน <laughs> หิวไหมโดหิวโดอยากกินร้านประจำโดแต่เราจะกินนี่ก่อนนะเดี๋ยว ซื้อนี่ไปกิน 이거 네네เดี๋ยว ทุกอย่าง ไม้ละ 3,000 นะครับไม้ละ 3,000 ก็เติมบัตรไปแล้ว 5,000 เติมบัตรไป 5,000 แล้วใช่ไหมเติมบัตรไป 5,000 แล้วก็ไก่ย่างอีก2ไม้เป็น 6,000 เป็น 11,000 วอนนะครับตอนนี้หมดไป 11,000 วอนก็จะเหลือประมาณ 40,000 วอนโอ้แค่เริ่มนี้หมดไปครึ่งจะครึ่งแล้วนะ <laughs> เราดูนะว่าจะหมดหรือว่าได้อะไรกลับบ้านไหมนะ นี่ตังทอนนะเจ๊ เนี่ยฮะ โฟกัสสี่ สวยปะล่ะ เดี๋ยวไปกินอีกร้านหนึ่งนะครับผม คำทามิตา ไปคาตานี่อยู่นี่อยู่นี่ซุนเดฮานาจุเสือซุนเดซุนเดเด เดเดเนี่ยฮะร้านนี้จะเป็นร้านประจำที่ผมมาเลย มาทีไรจะกินร้านนี้ตลอดนะ ขออนุญาตกินก่อนนะโอเค นี่แหละเหมือนคนเป็นมะเร็งอะขายแพงอยู่ด้วยนี่ไอ้ไม่ชอบเลยนะครับคนแบบเยอะมากครับทุกคน เดี๋ยวพาไปปาลูกโป่งอะเดี๋ยวมีพี่ไปปาลูกโป่งใช่
ตัวปลากี่ดอกเนี่ยไอ้
นี่ไงดู ปลา31ใช่ไหมวะ
ครั้งเหรอ
ปะ21 23โอเคครับผมอันนี้1 อะไรวะ5 7 10 25เนี่ยครับตามที่เขาเขียนบอกเลย เนี่ยที่ห้องผมมีแล้วตัวนี้นะฮะผมมีแล้ว2ตัวแต่ว่าผมให้คนหนึ่งไป <laughs> เนี่ยก็15อันนี้10
เอาแค่ถูกใช่ไหม
ปลาให้มันแตก ให้โชว์ไหมมาเนี่ยเดี๋ยวโชว์1ดอก เส เจ็ด เจ็ด 여섯
Nope.
โอ้ โอ้ เฮ้ย ของไง โอ้
초이스.
อ๋อ 거기 또 세요? อันนี้ได้10ดอกแล้วแตก10ดอกไม่ถึง15ก็เลยได้แนวนี้นะผมปาบ่อยแล้วที่นี่นะ คนเยอะมากครับทุกคนถึงเขาจะเป็นแค่ดอกนะมันก็น่ารักนะ <laughs> โอเคตอนนี้พี่เขาเลือกอยู่นะพี่เขาเลือกอยู่ตุ๊กตาไม่รู้จะเลือกอะไรกันนักหนา <laughs> เอาหมาเลย
2,000 years later.
กว่าจะเลือกได้ เท่าไหร่นะตะกี้10 10,000 10 ดอกพลาดประมาณ3 4พลาด4ดอก คือ10,000อ่ะมันจะได้15ดอกครับผมแล้วเราพลาดไปประมาณ4ดอกปาได้11ตัว แต่ว่าเราได้เป็นตุ๊กตาตัวนี้มานะโอเคเดี๋ยวเดินกันต่อนะตะกี้ไม่ใช่ตังค์ผมนะอันนี้ไม่นับ <laughs> โอ้สาวน่ารักเยอะมากนี่ดูแต่ไม่ใช่ผมซื้อแน่นอนเพราะตังค์ผมไม่มี โอเคครับผมเดินกันต่อนะอันนี้ผมจะ พาไปเล่นเกมเกมหนึ่งที่กำลังเป็นกระแสอยู่นะก่อนหน้านี้หรือไม่ตอนนี้ก็ไม่รู้นะก็จะเป็นควิกเกมนั่นเองเนี่ยฮะ โอ้ยไถติดเถอะ <laughs> นี่ฮะ ก็เขาไม่ให้นั่งที่นี่นะ เราไม่มีที่เล่นนะครับเราก็เลยจะไม่ซื้อดีกว่าเดี๋ยวไปหาเดินกันต่อดีกว่าเขาจะปิดร้านแล้วเขาก็เลยไม่ให้นั่งทำที่ร้านเขาบอกว่าซื้อไปแล้วก็ไปทำที่อื่นเรื่องของมึงจะไปทำที่ไหนอะไรมัน โอเคนะเราไม่ซื้อนะเราเดินกันต่อนะ ก็ประหยัดตังค์เข้าไปอีกนะเดี๋ยวจะพาเดินในโซนอีกโซนหนึ่งนะผมเป็นโซนที่เดินโซนแบบช้อปปิ้งอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวลองไอ้นี่หน่อยเอาด้วยไหมลองด้วยไหม
뭐 드릴까요?
이거 하나 주세요.
네, 감사합니다.
네, 감사합니다. เดี๋ยวขออนุญาตไปกินก่อนกินตรงนั้นก่อน นี่ทุกคน นี่จะเป็น อะไรนะสตรอเบอรี่ชุบน้ำตาลผมเคยกินไปแล้วครั้งหนึ่งเมื่อคลิป ใส่ชุดไดโนเสาร์เดินเอ้ยใส่จระเข้เดินนะฮะอันนี้วันนี้ผมจะมากินลองดูนะ กินฟัน คือไม่หยิบฟันไม่หยิบฟันอ่ะ คืออะไรโอ้ไม่ work ว่ะไม่มันจิบฟันเนี่ยดูนี่เนี่ยดู
ติดฟัน
งานงอก <laughs> มันเป็นสตรอเบอรี่แบบว่าชุบน้ำตาลครับทุกคนที่แบบว่าเขาเอาน้ำตาลมาต้มใช่ไหมให้มัน อะไร เอากูแล้วเขาก็เอาไอ้เนี่ยไปหมุนใส่ มันติดฟันอ่ะงานงอก จริงๆนะจริงงานนะทุกคนเดี๋ยวกินแค่2ก้อนพอทุกคนเหลือ2ก้อนผมต้องทิ้ง ไม่ไหวมันติดฟันเนี่ย ติดแบบเหนื่อยหน้าไงดู เนี่ย พอเอาไปทิ้งก่อนบวกไปอีก 3,000 จากที่หมดไป 14,500 วอนแล้วใช่ไหมบวกไปอีก 3,000 ก็จะเป็น 17,500 วอน โอเคนะครับเดี๋ยวเดินกันต่อนะ เดินต่อฮะ ว้าวคนแบบ ลูกเนี่ย แล้วคุณก็มาเดินบังกล้องผมเนี่ยเหมือนพาเดินชมวิวของฮงแด
มันเป็นตลาดใหญ่นะ
สาวแบบเยอะมากด้วย <laughs> ถ้าใครที่แบบชอบมาเดินเนี่ยหรือว่าอยู่ใกล้เนี่ยควรมาเดินแบบทุกวันผมก็เหมือนกันนะผมจะมาเดินผมไม่ซื้ออะไรผมก็ยังมาเดิน <laughs> เหนียวมากเลยกินไอ้นั่นมาน้ำตาลแล้วมันเหนียวมือครับทุกคน คลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้ซื้ออะไรเลยก็ได้นะแต่หมวกอะผมอยากได้ผมอยากได้หมวกเพราะว่าตอนนี้อากาศมันหนาวใช่ไหมอย่างเช่นหูเราเนี่ยออกข้างนอกเนี่ยหูมันจะเย็นเย็นถ้าเป็นบ้านเราคงจะใส่โม่งที่แบบโจรเขาชอบเอาไปใส่ปล้นธนาคารแล้วปิดตาเหลือแค่ตาเงี้ย <laughs> อันนี้ยังไม่มีอะไรน่าซื้อเลยส่วนตัวนะเพราะว่าผมไม่ค่อยจะมีอะไรที่อยากได้มากเท่าไหร่นอกจากตังค์ <laughs> ย้ายซอยฮะทุกคน เมียบอกว่าเอาตังค์ก็พอแล้ว อากาศค่อนข้างเย็นอีกแล้วนะ ยิ่งเริ่มมืดยิ่งเฮ้ยพุงอปังนี่ไงพุงอปังโมโกชิตะเอาจริงนะ เหมือนผมพามาเดินชมวิวอะไรประมาณนี้มากกว่าเลย เพราะอะไรผมมาทำ challenge ใช่ไหม เราก็ไม่ได้มาเที่ยวแบบว่าจะมาเที่ยวแบบมากินอะไรเต็มที่ไง ว่ามันจะได้อะไรบ้างถูกไหม แต่ผมน่าจะไปเสียตังค์ตรงที่ซื้อกางเกงแน่เลยผมว่า เพราะผมมีกางเกงอยากได้อยู่ แล้วก็หมวก ที่ใส่หัวเนี่ยฮะผมอยากได้ โอเค เดี๋ยวจะไปที่ร้านเสื้อผ้าร้านประจำเหมือนเดิมนะครับ ที่อยู่ฮงแดนะ เดี๋ยวจะพาพี่ไปซื้อกางเกง แต่ผมก็ไม่แน่ผมอาจจะซื้อสักตัวนึงเพราะงบมันก็พอมีไง <laughs> เนี่ยคนแบบเยอะมากทุกคนเดี๋ยวให้ดู เห็นไหมฮะ โอ้โหแม็กลาเรนเนี่ย แม็กลาเรน กาลิกาลาโร โรสลอยโรสลอยนี่เป็นร้านประจำที่ผมมานะ เข้าไปข้างใน เดี๋ยวดูข้างนอกก่อนแป๊บหนึ่งไป โอเคไป เสื้อผ้าส่วนใหญ่ที่ห้องผมก็ร้านนี้แหละฮะ เป็นร้านประจำไปเรียบร้อยแล้วเพราะผมชอบแบบแนวเสื้อผ้าแล้วก็ผ้าเนื้อผ้าอะไรประมาณนี้ด้วย
นี่กางเกงยีน สูทก็มีนะ เนี่ยเสื้อโค้ทข้างหลัง
ราคาแสนอัพ <laughs> เดี๋ยวไว้สักคลิปผมจะมาทำ <laughs> คอนเทนต์แบบช้อปปิ้งหน่อย วันนี้เรามาแบบประหยัดนะ เราก็ซื้อนิดหน่อยเอา <laughs> ซื้อยังไม่ได้เดี๋ยวเปลืองงบ โอ้เข้ามาในนี้ร้อนไหม เข้ามาในนี้แบบร้อนมากเลย วันนี้ผมมาทำ challenge ครับ รอเขาเลือกก่อน
ใส่หน้าอะไรเราใส่
หน้าใส่ <laughs> มันใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้ตรงไหนอ่ะวางมั่ว
<laughs>
เอาพี่ทำไมราคามันเปลี่ยนพี่เขา
เอาตอนแรกราคาเท่าไหร่
ไม่รู้ โอเคไหม
อืม
ห้ามดูกับเสื้อโค้ทให้ดูกับเสื้อแขนสั้นเสื้อแขนยาวธรรมดา
มันไม่
ไม่เข้า
มันไม่ค่อย
มันหายากจังไอ้
ลองใส่สีดำก็ได้
สีดำก็สวยเลย
แต่เนื้อผ้าอย่างนี้สีดำบอกคือเนื้อผ้าตัวบนเนี่ยสีไม่ต้องสีดำเลยสี มันก็เป็น
เหมือนคนเป็นมะเร็งใส่ครับ
นี่เราต้องใส่อย่างนี้เลย
สีแดงล่ะ
อ๋อ
เนี่ย
เออลองใส่ดูดิแต่มันชอบลาย
แต่ผ้ามันเป็นขนไหม
มันไม่ชอบลายอะลายไม่ค่อยชอบสีดำมันใส่กับอะไรยังไงก็ดูคือสีดำใส่ไงมันก็ใส่กับอะไรก็คือไงทำเป็นสีดำมันสีเทิน
เอาเลยไหม ได้ไหม
สีโทน
กระจกก็ไม่มีให้
นี่ไงกระจก
คือปะเอาเถอะ จะไปจ่ายตังค์
ส่องกระจกทะลุละ
ส่องกระจกก็ของกูแทบจะแตกแต่ยังไม่ซื้อ
ครับเสื้อเซ็ต
นี่ไงแบบบักโดเห็นไหมเสื้อแบบบักโด50,000
50,000
ดูราคาครับร้อนมากทุกคน
อันนี้มันเป็นเนมมันแบรนด์มันนี่แล้ว
โคตรร้อนเราต้องวางอย่างไว ถ้าว่าจ่ายตังค์ตรงไหนครับ
อ๋อไงข้างในอ่ะ
죄송하네요 형님 계산 어디 있어요? 지하에.
อ๋อข้างล่าง โอ้เป็นเสื้อแบรนด์ทั้งนั้นนะเนี่ยแต่ราคาไม่ค่อยแพงราคาพอซื้อได้นะครับ
นี่ ได้
จับต้องได้มีแต่
ถ้าโดนใจไม่มีคำว่าแพง
บอกตรงนะครับถ้าเอากระเป๋ามาเนี่ยครับหมดนะครับ
ไม่ใช่ช่วยถือได้
ก็ ไม่ใช่ครับเงินหมดครับเสื้อแฟชั่นสวยนะ ผมว่าสวยนะ เรียบๆใส่สบายๆนะ นี่คือกว่ายิก เปลี่ยนเลยวางไว้นี่แหละ มันก็สวยอยู่ มาครั้งเดียวไม่เคยพอ <laughs> ไม่ใช่ได้น้อยนะครับเงินไม่มีจะจ่าย <laughs>
เด
เท่าไหร่นะ 23,900 900
20,000 โอ้โหมันแพงขนาดนี้เลยขึ้นไป เห็น กี้ใช่ไหมว่าตัวเนี้ย 17,000 17,000ทุกคน แล้วก็ตัวนี้อีกประมาณ 11,000 23,000
แพงอยู่นะ
พอ
17,000 13,000
20,000 กว่า ตะกี้ หมดไปแล้ว 40,000 45,000เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนแล้วก็ เดี๋ยวทุกคนก็เดี๋ยวมาสรุปคร่าวๆนะเรื่องใช้จ่ายตังค์ใช่ไหมตอนที่ผมซื้อเติมบัตรรถเมล์มา 5,000 วอนแล้วก็พอมาถึงอีกกินไป 6,000 เป็น 11,000 วอนแล้วก็บวกอีก 3,000 เป็น 3,500 ใช่ไหมเป็น 14,500 วอนแล้วก็ไปซื้ออะไรอีก 3,000 ใช่ไหมเป็น 17,000 17,500 วอนนะครับผมตอนคือตอนนั้นนะแล้วก็จะมารวมซื้อไอ้นี่ไป 17,900 วอน แล้วก็อันนี้ 5,000 5,000 เองนะ
อันนี้ถูกกว่านะ
อันนี้ถูก อันเนี้ย 17,900 โอ้ไม่รู้ว่ามันจะแพงขนาดนี้ไง <laughs> ก็ตะกี้เป็นตะกี้เท่าไหร่นะ
อันนี้มีลายไง หนา หนาวกัน
<laughs> ลืม 17,000 17,000ใช่ไหม 18,000 7,500 วอน บวกอีก 23,000 วอนเป็น 30,000 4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 0,000 ประมาณ 42,000 อ่ะตีเป็นกลมๆเลย ก็เหลือตังค์ประมาณ 8,000 วอนนะครับ ก็เหลือตังค์ 8,000 วอน แล้วก็รวมในบัตรรถเมล์ด้วยนะฮะ ในบัตรรถเมล์อีกประมาณ 3,000 ก็เหลือประมาณ 8,000 นั่นแหละครับผม สรุปว่าเข้านะครับผม ก็คลิปนี้ก็ในงบ 50,000 วอน เดินเที่ยวกินธรรมดาทั่วไปได้ไหม ได้ครับผม แล้วก็เหลือด้วยนะครับผม ก็ผมไปกินไปซุนแดแล้วก็พวกไม้จิ้มไก่อะไรประมาณนี้หมดไปนั่นแหละของกินก็ประมาณ 20,000 นะที่ว่าเข้านะครับ ค่าเดินทางก็ประมาณ 10,000 ไปกลับจากห้องที่พักผมนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็อยากให้มาดูบรรยากาศแบบตอนนี้ด้วยนะว่าเป็นยังไงอะไรประมาณไหนด้วยนะครับ ถ้าใครอยากจะมาหรือว่าอยู่ละแวกนี้ก็สามารถมาได้นะครับผมซึ่งตอนนี้คนแบบ เยอะมากเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบแนวนี้เลยอยากจะให้ทำอะไรแนวไหนอีกก็คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่า EP หน้านะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะชอบกดไลค์ครับผมถ้าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็คอมเมนต์ด้านล่างนะผมไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับบ๊ายบาย